จิมมี่เรมอนจะทุ่ม และเปิดคืนกลับไป นัสลีเอาเปิดติดเอาสุพนัทสุพนัทให้มาปาทริกเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับปาทริกกุสตาฟสันทำประตูให้กับทีมชาติไทยขึ้นนำแล้วครับนาทีที่ห้าสิบเจ็ดโอ้โหความผิดพลาดครับของนัสลี
โอ้โหนี่พยายามบดอยู่นานนะครับทีมชาติไทยแต่ว่าไม่ได้ประตูมาได้ช็อตนี้นะครับ อาซิกนาสลีเนี่ยมาโบนัสให้ในจังหวะนี้ครับจ่ายบอลไปติดสุพนัทเหมือนตาครับผู้สาวตัววัยสิบเก้าปี ดูครับบอลมันเหมือนไม่มีอะไรนะครับทุ่มคืนกลับมา คืนเล่นกันตรงนี้ครับ แล้วดูครับจ่ายมาติดสุพนัทเหมือนตาไหลให้ กุสตาฟสันยิงนิ่มๆเลยครับ วันนี้พลาดเองครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์
พี่ก็ใจกว้างจริงนะครับโอ้โหสุพนัท สุดๆครับใจกว้างมาก
โอ้นี่ครับ แล้วเวลามาเลเซียเจอ